วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องทฤษฎีของความอ้วนตอนที่2นะครับ อย่างที่ว่าเรา คราวที่แล้วเราพูดถึงฮอร์โมนคอร์ติซอลกับฮอร์โมนเลปตินนะครับ ตัวสำคัญที่ทำให้เราอ้วน อีกทฤษฎีก็คือ อย่างที่เราว่าเราพยายามหาทางลดน้ำหนักจำนวนหลายวิธี นะครับ ทั้ง IF หรือว่า ketone diet อะไรพวกนี้ ก็อาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง นะครับ แล้วทำไมมันถึงไม่ได้ผลล่ะ มีทฤษฎีที่อธิบายว่าทำไมไม่ได้ผล นะครับ มันมีสารเคมีหรือว่าสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับความอ้วน มีอยู่4ตัว นะครับ ตัวที่1ก็คือเรียกว่าโดปามีนนะครับ เป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่ง มันก่อให้เกิดความสุขสดชื่นอารมณ์ดี นะครับ แต่ถ้ามันลดลงเมื่อไหร่ก็ทำให้ไม่มีความสุขจิตตกเครียด พอเครียดมากก็ทำให้คอร์ติซอลอย่างที่ว่าที่พูดกล่าวมาแล้วหลั่งออกมามาก พอหลั่งมามากก็ฤทธิ์ของมันอย่างที่ว่า ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงมีโอกาสเป็นเบาหวานอ้วน แล้วก็กินจุ อินซูลินก็หลั่งออกมามากทำให้อ้วนขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เนี่ยตัวสำคัญโดปามีนตัวที่1ตัวที่2ก็คืออะซิทิลโคลีน นะครับเป็นสารสื่อประสาทอีกชนิดหนึ่ง ที่ทำให้เส้นประสาทสมอง สายใยประสาท นะครับเส้นใยประสาทมีกระแสประสาทเคลื่อนไหวได้ดี ทำให้เกิดความคิดอ่านดีความจำดีสมองโลดเล่นอะไรพวกนี้ แต่ถ้ามันลดจำนวนลงเมื่อไหร่จะเกิดตรงข้ามก็คือความจำลดลงความคิดอ่านด้อยลงนอนไม่หลับ ไม่มีสมาธิสมองไม่โลดแล่น ก็คือเกิดความเครียดนั่นเอง พอความเครียดก็ทำให้คอร์ติซอลหลั่งออกมามาก อย่างที่ว่า แล้วก็ดื้อต่อเลปตินด้วย จากความเครียด ก็ทำให้ อ้วน นะครับ อันนี้อีกกลไกหนึ่ง ทำให้กินมากขึ้นอ้วนมากขึ้น ฮอร์โมนไอ สารสื่อประสาทตัวที่3ก็คือเรียก GABA gamma aminobutyric acid GABA นะเป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่ง ทำงานเป็นตัวต้านกระแสประสาทช่วยลดการกระตุ้นการทำงานของเซลล์สมองทำให้รู้สึกผ่อนคลายลดการกระสับกระส่าย และความกังวล ลดการเกร็งของกล้ามเนื้อ นะครับกล้ามเนื้อคลายส่งผลให้หลับสบาย เห็นหรือยังทำให้มีความสุขหลับสบาย ถ้าขาดหรือปริมาณลดลง ไอ สารสื่อประสาทตัวนี้ก็ทำให้เกิดความเครียดวิตกกังวลง่ายกระสับกระส่ายเกร็ง ก็ทำให้คอร์ติซอลหลั่งออกมามาก แล้วก็ดื้อต่อเลปตินด้วย ก็ทำให้หิวมากขึ้น น้ำหนักเพิ่ม มีการเพิ่มไขมันในร่างกายมากขึ้นนะครับ อันนี้อีกกลไกหนึ่งที่ทำให้เกิดความอ้วน อีกกลไกหนึ่งก็คือสารสื่อประสาทตัวที่ 4 ก็คือซีโรโทนินไอตัวนี้ก็สำคัญมาก เป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับการทำงานของสมองและระบบประสาท มีผลต่อการเกิดพฤติกรรมและอารมณ์ และยังจำเป็นต่อการทำงานของร่างกายส่วนอื่นๆด้วย มันทำให้สุขภาพจิตดีขึ้น อารมณ์ดีขึ้น มีสมาธิดีขึ้นเห็นไหมกัน มันสำคัญมาก ช่วยให้ความคิดการตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น มีสมาธิ แล้วก็อยู่ในศีลธรรมมากขึ้น ถ้าซีโรโทนินลดต่ำลงล่ะ ก็จะทำให้อารมณ์ขุ่นมัวอ่อนไหวเศร้ากังวลโมโหง่ายไม่มีสมาธิ การตัดสินใจความจำแย่ลงเกิดซึมเศร้าวิตกกังวลเครียดสมาธิสั้นกลัว และยังมีปัญหาบุคลิกภาพพฤติกรรมร่วมกับความคิดผิดปกตินะครับ แล้วก็ผิดปกติทางจิตทางอารมณ์ด้วย เกิดใจร้อนหุนหันพลันแล่นย้ำคิดย้ำทำถึงขั้นฆ่าตัวตายในที่สุดได้เห็นหรือยัง แล้วก็ทำให้อารมณ์ทางเพศสูงขึ้นด้วยนะครับซีโรโทนินยังเปลี่ยนไปเป็นเมลาโทนินด้วย เมลาโทนินทำให้นอนหลับและตื่นได้ปกติหลับสบาย ถ้าตรงข้ามล่ะก็คือซีโรโทนินลดลง จะทำให้นอนไม่หลับเป็นปัญหามากนะครับเห็นหรือยังดังนั้นยาที่มีซีโรโทนินเป็นองค์ประกอบช่วยรักษาความผิดปกติทางจิตอารมณ์และพฤติกรรมได้ รวมถึงการนอนหลับด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าซีโรโทนินลดลงล่ะ ก็เจออยู่ตรงข้ามก็คือทำให้เครียดนะครับวิตกกังวลหุนหันพลันแล่นนะครับย้ำคิดย้ำทำมากขึ้นนอนไม่หลับ ก็ทำให้ฮอร์โมนความเครียดหลั่งออกมามาก คอร์ติซอลหลั่งออกมามาก แล้วก็ทำให้ดื้อต่อเลปตินด้วย ก็ทำให้เกิดความอ้วนตามมาอย่างที่ว่านะครับแต่ยังกลไกสำคัญมีดังนี้ แล้วก็ซีโรโทนินยังมีผลต่อส่วนอื่นๆของร่างกายด้วยนะเกี่ยวกับการขับถ่ายให้ขับถ่ายเป็นปกติได้ การแข็งตัวของเลือดก็กลับมาปกติ ถ้าเลือดออกทำให้แข็งตัวได้ปกติ สุขภาพของกระดูกแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็กลไกการ ป้องกันของร่างกาย ที่สำคัญก็คือถ้าทำให้อาเจียนมากได้ ในกรณีที่เราได้รับสารพิษเข้าไปซีโรโทนินนั้นทำให้เกิดอาเจียนเพื่อขับสารพิษออกมานะครับ เช่นอาหารเป็นพิษหรือว่าได้อะไรก็ตามที่เป็นพิษต่อร่างกาย ก็ทำให้อาเจียนมากซีโรโทนินตัวนี้นะมีส่วนนะครับ เพื่อขับสารพิษออกมา เป็นกลไกป้องกันของร่างกายนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ